พี่พี่ผมขอได้ปะ แม่แม่ต้นอยากเลี้ยงปลา
แม่ก็รู้ว่าวันนั้นเนี่ยพ่อไม่ว่าง แม่ลางานไปไม่ได้เหรอ
งานโรงเรียนหนูต้นคราวที่แล้วอะคุณก็ไปไม่ได้
มันไปไม่ได้ก็คือไปไม่ได้เข้าใจไหม
อย่างนั้นลูกก็ไม่มีพ่อมีแม่ไปเอาอย่างนั้นเหรอ
แพร แพรของแมนยูป้องไปทิ้งได้ไงอ่ะ
ก็มันไม่เข้ากับบ้านอ่ะไม่รู้จะไปวางไว้ตรงไหน พูดให้มันดีๆนี่มันโซฟาตัวโปรดของฉันนะ
แมนยูก็ทีมโปรดฉันเหมือนกันนั่นแหละเอางี้เรามาแบ่งเขตกันเลยดีกว่าป่ะเดี๋ยวฉันแต่งส่วนของฉันเธอก็ไปแต่งส่วนของเธอจบ
อะไรอะไรก็แมนยู ถามจริงๆเหอะเอาลูกผู้ชายเกือบโหลมาติดไว้ในห้องนอนเนี่ยนะ ฉันแต่งงานกับตุ๊ดหรือเปล่าเนี่ย
นี่ และไอ้โซฟาขนขนอะไรที่เอามาไว้ในบ้านน่ะ เอาออกได้ป่ะฉันเห็นแล้วขนจะลุกแทนว่ะ ขนฉันอย่างเดียวไม่พอเหรอ
แล้วที่เธออะอะไรอะไรก็ฟุตบอลเต็มบ้าน ถ้าว่างๆนะจะเตะทิ้งออกจากบ้านให้หมดเลย
Breathe in. Breathe out. Breathe in.
นี่ แล้วของสีแป้นๆทั้งหลายทั้งแหล่ของเธอ เผาๆหน่อยได้ป่ะ บ้านคนนะไม่ใช่บ้านตุ๊กตา
จะให้ทั้งบ้านมีแต่สีขาวดำเนี่ยนะ
เออ
ยังกับมีใครตาย
Breathe in.
ฉันว่ารูปเราเนี่ยต้องใส่กรอบแบบนี้
รูปเราต้องอยู่กรอบนี้
กรอบนี้ดูดีกว่า
กรอบนี้ดีกว่าตั้งเยอะดูสิเนี่ย
ฉันว่าแบบนี้มันแบ๊วกว่า
มันแบ๊วแล้วมันไม่เข้านี่ต้องอันนี้
มันดูสดใสน่ารักนะฉันว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าของฉันดีกว่า
อันนี้ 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 อันนี้ดีกว่าตั้งเยอะขนอะไรเยอะขนาดนั้น
ปอย อันนั้นบ้านจะตายเอามานี่ฉันเลิศกว่า
อันนี้แหละดีแล้ว
เพื่อนมาอายบอกให้ปล่อยนี่
ไปไม่มีรสนิยมเลยไปไป
มันบอกให้ปล่อย
ขาดเลย เออเดี๋ยวเขาไปติดให้ใหม่ไหม
ไม่ต้อง